สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการทำ reaction
Reaction
วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction เพลงที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแส ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ นั่นก็คือเพลง
จีนี่จ๋า
เอาไม่ใช่เราจะทำตามสัญญาเหรอ
ไม่
<laughs> นั่นแหละครับก็คือเพลงจีนี่จ๋านะครับของ 2021 ราตรีเพราะว่าเป็นกระแสทั้งในโซเชียล
อือฮึ
Facebook ต่างๆ Facebook IG Twitter คือกระแสถล่มทลายมาก ซึ่งกระแสที่มีก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ ลบนิดนึงนะครับ ด้วยการเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชัน 2021 กับเวอร์ชัน 2002 ซึ่งเป็นตำนานของเพลงนี้สำหรับแม่ๆของ 2002 ราตรีนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทำ react กัน เพราะว่าเราอะดูมาตั้งแต่ 2002 ราตรีตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าน้าสาว
อือฮึ
มีแผ่น เราก็จะดูมาตลอด แต่ว่าบอยเนี่ยไม่เคยดู 2002 ราตรีเลย ไม่รู้จักเพลงจีนี่จ๋าเลย แล้วก็
อันนี้จริงๆนะอันนี้จริงๆไม่ได้ตอแหลอะไรเออ
ใช่ปะ บอยบอกว่าไม่รู้จักเลย แล้วก็มารู้จักเพราะว่าเราเปิดให้ดูของ 2002 ราตรี แล้วพอมี 2021 ราตรีมาเราก็เลยบอกบอยว่า เฮ้ย เขาจะ cover เขาจะรีเมคเพลงนี้ใหม่
อือฮึ
เราก็เลยบอกบอยว่า เอ้ย มาดู MV กันเพราะว่า MV ออกแล้ว MV เพลงนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์พิเศษของทางค่าย Fox สักอย่างที่เขาชวน 5 ดาวรุ่งของวงการเพลงเนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยมาทำก็คือมีหวาย
อือฮึ
kamikaze milli มีพี่แก้ม เดอะสตาร์แล้วก็มี
อือฮึ
jingjing แล้วก็มีบลอสซั่ม
อ่าฮะ วัตซัม
the Face เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
แสงวูบวาบมาก
แต่ compose ดีเนาะ
ใช่
คอเอา
เมคอัพโหดเวอร์อะ
ใช่ครับโหดมาก มีบลอสซั่ม
เป็นดอกไม้
หวาย
อือหือ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
เหมือนอันนั้นเลยอะอะไรนะ
จีนี่ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงๆจริงๆ
ช่างเถอะ
เสียงบลอสซั่มได้อยู่ได้ หุ่นดีเนาะ
อืม
เขาเป็นนางแบบไง เอ้ยยะ
glitter จัดเต็มอะ มันไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนปะ
ฮัลโหลนายจ๋าถึงที่แล้วนะคันนึกกันมาคันนี้กันมาออกจากตะเกียงเปิดหูเปิดตาฮัลโหลเลฮัลโหลบังกาจีนี่อยู่ไหนมีนี่อยู่นี่อันนี้คือเพลงแบบออกมาซีข้างน้ำกีวีวันนากินนี้ออกมาปาร์ตี้ทำให้อยู่บ้านออกมายังคะหรือเอาให้อธิษฐาน
อย่างก็
ทำอะไรยังฮะ ทำอะไรยัง
รู้ว่าแรป
ทำอะไรยัง เราจะออกมาหรือยัง
หล่อนจะออกมาหรือยัง
อืม
เป็นมุกปะ แบบ
จะออกมายังอ่ะ
น่าจะไหวดีอะ ทำไมถึงเลือกให้ milli ยืนกับแก้มอะ ไม่ได้อะเต้นจะใดอะ
บีทมันต่ำไปไหมอ่ะ
ใช่มันบิวบิวมา
แนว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 
เหมือนคนเล่นกีตาร์แล้วไม่ได้ตั้งสายอะ แล้วก็คือโพสต์ค้างอย่างนี้ โอ้โหหวาย แต่แสงสีจัดเนาะ
ใช่ คิดไปเองไหมว่าภาพมันลอยอ่ะ
ไม่ฟุ้งๆแบบแดนแดนเนรมิตอะไรอย่างงี้ไงในตะเกียงอะ มั้งนะ
ยักษ์มาแล้วใช่ไหม
อันนี้บีทบิวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบเต้นยับตอนสุดท้ายอย่างนี้หรือเปล่า เออ ไออย่างจะได้ <laughs> อัลลอลาพาวเวอร์ก็มา ฝ่ายเข้าแซบเนาะ
อืม
ดู อาราบอสซัมบอสซัม ไม่คิดว่าบอสซัมจะเต้นได้ขนาดนี้ตอนดู The Face อะ เอาสิ อย่างนี้ อู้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  milli อู้ลูก อู้ milli กับหวาย เออเอาเลย milli อืม อือนั่นเอาเข้าไปเออ เออคือมันได้จีอีกอะ ฮะ จบแล้วเหรอ
เอาไม่ร้องต่อ
แค่นี้จริงๆเหรอ เออเวอร์จบแล้ววะ
เออ เออแต่บอก
มันเต้นไม่ได้ป้ามันจะบีทไหนให้เต้นตรงไหนอ่ะบอกหน่อยดิ ฮึ
มันเหมือนมุกต่างชาติที่แบบเปิดบิวบิวบิวมาแล้วก็เปิดเพลงชาติต่อ
น่า <laughs> พูดยังไงดี คือเรา ชินกับการฟังของ2002ราตรีก็คือ มันสนุกอะคือแบบเราคือเริ่มเพลงมามันก็ชวนเต้นเลย แล้วแบบ เวอร์ชันนี้เรา เข้าใจว่าพยายามผสม EDM เข้าไปให้มันแบบว่าเป็นสมัย ใหม่
อือฮึ
มีแรปที่เพิ่มมาของ milli milli แรปดี เพราะว่ามาตรฐานของ
ใช่
milli คือแรปดีอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ว่า ถ้าให้พูดตามความคิดของเรานะ เสียง milli ก็ยังโดดจากคนอื่น เพราะว่าความเอกลักษณ์ของตัว milli คือมีสูงมาก แต่ว่าแรป milli ก็คือดีดีเสมอต้นเสมอไปแบบความสามารถของเขาอะเนาะ
อือฮึ
แต่ชอบตรงมุกที่แบบชาวมาริยันฮะให้เจอฮอมาดูตรงไหนเนี่ย
เออ
อันนั้นคือความคิดสร้างสรรค์ดีมากสำหรับเพลงนี้นะ หวาย ยืนหนึ่ง
ใช่
หวายเข้ากับเพลงทั้งเสียง สไตล์ของหวายก็คือเข้ากับเพลง แต่ว่า ในความคิดส่วนตัวคืออย่างที่ได้อ่านมาในทวิต พี่แก้มค่อนข้างจะ แตกต่างจากคนอื่นๆ ด้วยความเป็นดีว่าที่แบบน้ำเสียง
ใช่ใช่ใช่
ของพี่แก้มก็คือจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ยเย่เย่อะไรเงี้ยคืออาจจะแบบโดดจากคนอื่นไปหน่อยนึง แต่เรื่องวัยเราว่าไม่น่าจะเกี่ยว เพราะพี่แก้มไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้น ก็20กว่า ใช่ แต่อาจจะด้วยน้ำเสียงสไตล์การร้อง
อือฮึ
เพราะว่าพี่แก้มจะเป็นคนที่เสียงค่อนข้างที่จะมีความดราม่าอยู่ ด้วยความที่เขาเป็นดีว่าด้านสายร้องอยู่แล้วแต่เราว่าโดยรวมมันก็โอเค แต่สำหรับคนที่ หลงรักปักใจกับตำนานของจีนี่จ๋าไปแล้ว มันก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ใช่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าถ้าจะเอาไปเทียบกับตำนานเลย มันก็คนละเวอร์ชั่น คนละปี คน
อือฮึ
ละแบบ
ก็ห่างกันตั้ง19 ปีใช่ไหม
ใช่ใช่ห่างกันเกือบ20 ปี เอาไปเทียบกันไม่ได้มันคนละยุคสมัย แต่ ถ้าถามว่าเราชอบอันไหนก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็ เนาะต้นฉบับมัน คือตำนานอ่ะ มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กอ่ะ แต่ก็เวอร์ชันใหม่ก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฟังได้ แต่ก็ไม่ได้ชวนให้เต้นขนาดที่แบบเวอร์ชันเก่าทำไว้อะไร
ฮะ
เป็นไง เวอร์ชัน2021 ราตรี กับจีนี่จ๋า
ก็ อ่ะอ่ะก็เคย <laughs> ไม่เออ
อ๋อ คนเหนือเนาะอ๋อ
เออก็คือก็ฟังอันต้นฉบับมาแล้วใช่ไหมก็
เออ
ก่อนหน้าที่จะมา react ก็คือลองเปิดฟังดูกับ
อืม
โฟกเออ เรามาฟังอันใหม่ เราว่า beat มัน drop
ใช่
มัน drop แล้วมันทำให้รู้สึกแบบ
เหมือนเขาพยายามบิวมาเนาะแต่
ใช่ใช่
พอถึง hook ปุ๊บเหมือนเดินเดินอยู่เอียแล้วก็แบบ
ปลัก <laughs> เออ
เอาปัก เต้า
ถามว่าสนุกไหมสนุก beat แน่นเออ
ปันแรด
beat มันแน่นมันทำให้รู้สึกแบบบึ้ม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 แต่แบบบึ้มบึ้มวิวอย่างเงี้ย
พอฮุก ใช่ มันเดินเดินอยู่ปลาแรดอะ
เออ
แต่ก็ได้อยู่ก็สนุกก็พอได้
เออ ใช่แต่ production ก็คือจัดเต็ม
ใช่ MV ดี MV ดี
makeup ก็คือบุ้ม
ใช่ make up ดีนะเราว่า make up ดีแต่ว่า
อืม
CG เราคิดว่าเขาคงตั้งใจให้ดูฟุ้งๆแหละเพราะว่า
ใช่ใช่คงให้มันเหมือนอยู่ในตะเกียงจริง
ใช่เหมือนโลกเวทมนต์แต่เราคิดว่าแบบนั้นนะไม่ได้ติดตรงที่ green screen ลอยหรืออะไรว่าเรามันก็โอเคอยู่
ๆใช่ เพราะว่าเขาก็น่าจะทำมาดีที่สุดตามที่เขาคิดออกแบบกันมาหมดแล้ว
ใช่ ใช่ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับ 2021 ราตรีนะครับ
ใช
ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกับเราหรือว่าแตกต่างกับเราก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับเปิดกว้างเสมอไม่ต้องไม่เอาอันนี้คือเราสองคนไม่ได้มีอคติทางด้านความคิดทางด้านการเมืองนะครับ
่ เราเปิดกว้างมา
ใช่ต่อให้เราจะ3นิ้วขนาดไหนเราก็เปิดเพราะว่า
ก
ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของ
มันคือความคิดเห็นนะเนอะ
ใช่ของแต่ละคนเรา react ตรงแค่ MV กับเพลงเท่านั้นก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็
กดแชร์
กด
Subscribe
ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับแล้วเราก็จะกลับมา react เพลงอะไรต่อ MV ไหนต่อก็รอติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนโฟกกับบอยขอตัวลาไปก่อนฝาก Have a BOH Day ของเราด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เลนเร็วมังกาเลนเร็วมังกามันอย่างนี้
ทำยังไงอะ